รีวิวขนมอะไรกันคะ
อืม
อัน
บับเบิ้ล
บับเบิ้ลหรือว่าขนม
สตรอเบอรี่ของนาอะไร
นี่ไหนดูที่ขอดูหน่อยมันเป็นขนมเขาเรียกว่าขนมเหมือนขนมเป่าลูกโป่งเหมือนลูกโป่งวิทยาศาสตร์อย่างนั้นนะครับ แต่ว่ากินได้เหมือนสมัยเด็กๆครับ
กิน
รุ่นป้าป๊ารุ่นพ่อนี่
มาแกะกันนี่แกะยากมากเลยกิน
ทำออกมาให้ เป่าลูกโป่งได้ด้วยแล้วก็กินด้วยแต่สมัยป้าป๊ามันเป่าได้อย่างเดียวกินไม่ได้ มีหลอดแถมมาให้สองอันนะฉีกออกมาเออลองดูที่ว่าใครจะเป่าได้อ่าลองเป่า
หลอดไม่ออกไง
เป่าได้ไหมเอ้ยขึ้นแล้วโอเคอากำลังชิมดูสิชิมดิเป็นไง
อร่อยไหม
อร่อยเหรอโอเคอันนาล่ะอันนาแกะแกะน้องหน่อยลูกอลิสแกะเปิดฝาให้น้องหน่อยฝาอันนาอลิสกินแบบแล้วอร่อยเป่าลูกใหญ่เลยนะเมื่อกี้เป่าทีสิว้าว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 วันนั้นยังแกะไม่ได้